ครูมิสเดลใช้ชีวิตอยู่กับการเที่ยวหลั่นล้าเลือกทำในสิ่งที่ชอบนะคะกฎการดำรงชีวิตของครูมิสเดลณปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็นลูกของพ่อแล้วพ่อส่งเรามาให้เรามาหาประสบการณ์ประสบการณ์อันนั้นเนี่ยก็คือประสบการณ์ความสุขค่ะความทุกข์มีไหมความทุกข์มันจะทำให้เรารู้ว่าเราต้องการความสุขนะคะถ้าเรามีทุกข์เราจะหิวความสุขนะคะถ้าเราหิวข้าวเราก็จะทานข้าวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพ่อจะให้เราเนี่ยมีประสบการณ์สองขั้วด้วยกันนะคะก็คือขั้วบวกกับขั้วลบก็คือสุขกับทุกข์นะคะชอบใจกับไม่ชอบใจอันนี้ก็คือประสบการณ์ชีวิตนะคะทีนี้เมื่อเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตเนี่ยตามที่สมองน้อยๆของเราเนี่ยเชื่อแล้วก็ตามที่โลกเมทริกเนี่ยเขาได้พาเราทำนะคะในสิ่งที่เรารู้ที่เราเห็นที่เราได้สัมผัสมาตั้งแต่เด็กอะค่ะแต่ว่าเมื่อเราตื่นรู้แล้วเรารู้แล้วว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยลงมาเนี่ยเกิดเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเสรีภาพนะคะอะไรที่เรามีความสุขนะคะเราต้องเลือกทำก่อนเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้ระดับอารมณ์ของเราเนี่ยค่ะ ยกขึ้นมาสูงแล้วนั่นก็คือการสั่นสะเทือนหรือ vibration ของเราเนี่ยอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูง vibration ที่สูงเนี่ยคือภาษาเดียวเท่านั้นนะคะที่เราจะสามารถสื่อสารกับพ่อได้ไม่ว่าเราจะขออะไรพ่อเนี่ยค่ะถ้าเราอยู่ใน vibration ที่ต่ำหรืออารมณ์ที่แย่หรือในการสั่นสะเทือนที่ต่ำเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะมองเห็นหมายสำคัญหรือวิถีชีวิตต่างๆที่พ่อส่งมาให้เลยค่ะเพราะว่าเราจะว้าวุ่นในหัวสมองไปหมดแต่ถ้าเราอยู่ในคลื่นการสั่นสะเทือนที่สูงอยู่ใน vibration ที่สูงเราจะมีความละเอียดอ่อนนะคะในจิตวิญญาณในอารมณ์นะคะเราจะสัมผัสหรือ appreciate กับสิ่งเล็กสิ่งน้อยที่อยู่รอบตัวเราสิ่งเล็กสิ่งน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อบินมาหาเราหรือจะมีคนยิ้มให้เราหรือเราจะยิ้มให้ใครหรือจะมีหมายสำคัญตรงนั้นนะคะเราจะต้องเฝ้าสังเกตนะคะว่าพ่อกำลังให้เราเรียนรู้อะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้เราลงมาเพื่อหาประสบการณ์เราอยู่ในโลกฮอลโลแกรมนะคะคือโลกสมมุตินะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเป็นสิ่งสมมุติทั้งสิ้นนะคะอย่าเสียใจมากเมื่อมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะคะอย่าดีใจมากจนกระทั่งหลงไปในทางที่ไม่ถูกนะคะเราจะต้องใช้สติปัญญานะคะเราจะต้องใช้หัวใจของเราเนี่ยค่ะนำทางนะคะก็คืออย่าหลงไหลไปในสิ่งที่บวกหรือสิ่งที่ลบมากเกินไปนะคะแล้วพ่อเราจะรู้ได้ยังไงว่าพ่อส่งอะไรมาให้เราหรือจักรวาลส่งอะไรมาให้เราหมายสำคัญคืออะไร notice คืออะไรสัมผัสจากหัวใจค่ะถ้าหัวใจของเราเนี่ยมันเต้นตุ๊บๆแล้วตอบสนองว่าอันนี้เนี่ยเป็นพลังงานดีมากเลยเป็นความรู้สึกที่ดีมากเราเนี่ยมีสันติสุขข้างใน ใจเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ใจยอมรับการตัดสินใจที่เรากำลังจะทำอันนั้นก็คือเส้นทางนะคะที่เราเนี่ยควรจะเดินตามหัวใจนะคะ เมื่อเราทำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ สมองของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะทำไมไม่ให้ตามเดินตามสมอง เพราะสมองเนี่ยเขาจะพาเราเนี่ยกลับเข้าไปสู่โลกในอดีตค่ะ เพราะว่าเขาจะพาเราให้คิดใน pattern ชีวิตเก่าๆของเรานะคะที่เราเนี่ยเคยเป็นแล้วก็เคยรู้มานะคะเขาจะไม่พาเราคิดในเรื่องใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นการ manifest ก็คือการจินตนาการ จินตนาการในสิ่งที่คุณต้องการว่าคุณต้องการอะไรนะคะคุณต้องมีความเชื่อว่าคุณน่ะได้มีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจินตนาการตรงนี้ไม่มีเหตุและผลในอดีตมาเกี่ยวข้องค่ะครูจะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่เคยมีเงินติดกระเป๋าเกิน100แล้วคุณ manifest ว่าคุณอยากจะมีเงิน100 ล้านอย่างเงี้ยค่ะคุณสมองคุณมันก็จะต่อต้านบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เธอฝันไปแล้ว คนอย่างเธอไม่มีทางที่จะมีเงิน100 ล้านหรือแม้แต่ล้านก็ไม่ได้ อันนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่สมองของเราเนี่ยเขาพาเรากลับไปสู่อดีต เราจะต้องเปลี่ยนค่ะ โดยการก้าวออกจากอดีต ก้าวออกจากความคิดเดิมๆ ก้าวออกจากเรื่องราวที่เราเคยเรียนรู้มานะคะ กล้าที่จะวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ แล้วก็จินตนาการนะคะ มีความเชื่อว่าสิ่งที่เราจินตนาการเนี่ยมันได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว และเราจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ